นี้หลายๆคนตกใจ เพราะว่าท่านแม่ทัพภาคที่สี่เนี่ยได้เดินทางขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะคะแล้วก็มีการจอดฉุกเฉินในพื้นที่ของอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะล่าสุดนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวน่ายินดีเพราะว่าทหารทุกนายเนี่ยปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พลตรีปราโมทพรหมอินทร์โฆษกกองทัพภาคที่สี่เปิดเผยนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นระหว่างเดินทางไปปฏิบัติภารกิจซึ่งเป็นเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคของแม่ทัพภาคที่สี่ลงจอดฉุกเฉินในพื้นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะล่าสุดค่ะทางแม่ทัพภาคที่สี่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะทหารทุกนายปลอดภัยค่ะซึ่งในส่วนของภารกิจดังกล่าวนะคะเป็นการที่ไปปฏิบัติภารกิจออกจากค่ายเสนาณรงค์ไปค่ายสิรินธรระหว่างบินค่ะเครื่องเกิดมีปัญหานักบินจึงตัดสินใจนำเครื่องบินนะคะลงฉุกเฉินที่อำเภอเทพากระแทกกับต้นไม้ระหว่างที่นำลงจอดขณะที่เฮลิคอปเตอร์เกิดปัญหานะคะทุกคนมีสติดีค่ะซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่ก็สั่งการให้ลงจอดในพื้นที่ที่ห่างไกลบ้านเรือนประชาชนมากที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนโดยลงจอดฉุกเฉินค่ะในสวนยางพารานะคะพื้นที่ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาแล้วก็ได้มีชาวบ้านเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำทหารที่ติดอยู่ภายในเฮลิคอปเตอร์ค่ะออกมาได้อย่างปลอดภัยส่วนใหญ่มีอาการบาดเจ็บจากแรงกระแทกแต่ทุกคนรู้สึกตัวดีค่ะส่วนสาเหตุของการลงจอดฉุกเฉินเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบหาสาเหตุต่อไปค่ะ
ค่ะ โดยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็ได้ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่เบื้องต้นทางแม่ทัพภาคที่สี่นะคะ ได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพก ขณะที่ทหารคนสนิทค่ะ แขนหักนะคะ ส่วนผู้โดยสารคนอื่นก็ได้รับบาดเจ็บ ประกอบด้วยนักบินสองคนค่ะ ช่างเครื่องสองคน ช่างภาพอีกหนึ่งคน มีความรู้สึกตัวดีนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะ
ค่ะก็ต้อง